Cloudy Jin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ แอด Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
พลิกนาฬิกาย้อนชะตานางร้ายตอนที่ 41 แน่นอนว่าตัวเอกในเวลาอาหารค่ำก็คือมิเอลซึ่งเดิมทีแล้วก็เป็นเช่นนั้น แต่ดูเหมือนมื้อนี้จะเป็นแบบนั้นมากเป็นพิเศษเพราะผู้ชายชื่อเรนที่มากับท่านเขาเอาแต่ถามโน่นถามนี่กับมิเอลแสดงออกอย่างสนอกสนใจในตัวเธอเป็นอย่างมาก ผมได้ยินว่าเลดี้คอยให้คำแนะนำในกิจการของท่านเขาอยู่หลายๆครั้งครับอายุยังน้อยอยู่แท้ๆ ไม่ทราบว่าเลดี้ศึกษาหาความรู้อันกว้างขวางนั้นได้อย่างไรหรือครับ ความรู้อันกว้างขวางอะไรกันคะดิฉันแค่ได้ยินมาจากที่โน่นที่นี่บ้างเท่านั้นเองค่ะ มิเอลตอบอย่างเขินอายแก้มทั้งสองข้างของเธอแดงขึ้นเล็กน้อย อาเรียที่เห็นดังนั้นก็กลั้นขำไว้และตักซุปขึ้นมากิน มีครั้งไหนที่มิเอลเสนอความคิดที่เป็นประโยชน์ด้วยงั้นหรือฉันเห็นเธอเสนอแต่ไอเดียที่ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นอาเรียคิด จริงอยู่ว่าท่านเขามักจะชื่นชมความคิดของลูกสาวในไส้เพียงหนึ่งเดียวของตนและคอยยกยอปอปั้นมิเอลทุกครั้งที่เธอเสนอความคิดเห็นแต่ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่ความเห็นของมิเอลจะมีประโยชน์ต่อกิจการจริงๆในความเป็นจริงแล้วตัวอาเรียต่างหากที่เสนอความเห็นที่มีประโยชน์นั้นสงสัยจริงๆว่ายกความดีความชอบทั้งหมดนั่นให้มิเอลได้อย่างไร แม้จะเป็นความรู้เพียงเล็กน้อยแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะสามารถเอาความรู้นั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรครับไม่ว่าจะมีความรู้มากแค่ไหนแต่ถ้าไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ก็ไม่มีค่าอันใดเลยครับเพราะเหตุนั้นแล้วคงจะไม่ใช่การกล่าวเกินจริงหากผมจะขอชมว่าเลดี้มีความสามารถอันยอดเยี่ยมทั้งยังให้คำแนะนำที่มีประโยชน์กับท่านเขามาโดยตลอด อย่างนั้นหรือคะ ใช่แล้วครับเจ้านายของผมเองก็ยังประหลาดใจตอนได้ยินเรื่องของเลดี้ด้วยครับท่านชมว่าเลดี้อายุยังน้อย แต่เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากนะครับทั้งที่ปกติแล้วเจ้านายของผมเป็นคนที่เข้มงวดมากแท้ๆถึงดิฉันจะไม่รู้ว่าเจ้านายของคุณเป็นคนยังไงแต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้รับคำชมนะคะ เรนกระหน่ำรัวคำชมให้กับมิเอลอย่างไม่หยุดหย่อนท่านเขาที่คอยมองดูการกระทำของเรนอย่างปลื้มใจก็พูดแทรกขึ้นมา ผมเองก็ยังไม่เคยได้พบกับเขาเลยสักครั้งแต่เพราะเขาเป็นคนที่ช่วยแก้ปัญหาส่วนที่ยุ่งยากของกิจการในครั้งนี้ได้อย่างง่ายดายเลยคิดว่าท่านต้องเป็นคนที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนครับ โอ้ท่านเขาคิดอย่างนั้นหรือครับ แน่สิผมอยากพบเขาสักครั้งครับ ตอนนี้ตารางงานของเจ้านายผมแน่นเอียดมากเลยครับดูเหมือนจะต้องใช้เวลาสะสางงานอีกสักนิดเลยส่งผมมาเป็นตัวแทนแบบนี้ยังไงล่ะครับ ฮ่าฮ่านั่นสินะท่านเป็นคนที่งานยุ่งคงจะนัดเจอกันไม่ได้ง่ายๆหรอก ผมจะลองหาเวลาให้ท่านได้มาพบในเร็วๆนี้ดูนะครับ ฝากด้วยแล้วกัน เรนเจ้าเล่ห์เหมือนงูเหลือมไม่มีผิดเขาสาดคำยกยอมากมายเพื่อซื้อใจมิเอลและท่านเขาแล้วดึงเอาข้อดีของนายตนเองให้เป็นที่สนใจ อาเรียคอยเฝ้ามองท่าทีของเขาเธอจมอยู่กับความคิดของตนเองเงียบๆหมอนั่นต้องการอะไรกันแน่นะเขาอยากให้มิเอลกับเจ้านายตัวเองได้สานสัมพันธ์กันหรือว่าเป็นตัวเขาเองที่รู้สึกดีกับมิเอลกันแน่ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่มีหวังหรอกเพราะมิเอลไม่มีทางยกหัวใจให้ใครนอกจากออสการ์เท่านั้น ถึงเจ้านายของเรนจะเป็นคนดีเยี่ยมมากแค่ไหนแต่ถ้าไม่ใช่คนที่เหนือกว่าทายาทของดยุคตระกูลเฟรเดริกที่มีอำนาจรองลงมาจากจักรพรรดิหรือมกุฎราชกุมารแล้วละก็ไม่มีทางที่มิเอลจะสนใจแน่นอน อาเรียทานอาหารต่อไปพร้อมกับยิ้มเยาะต่อความพยายามที่ไร้ประโยชน์ของเรนในใจเธอไม่พูดแม้แต่คำเดียวในระหว่างมื้อค่ำนี้และก็ไม่เปิดปากสนทนากับผู้ใดด้วยแถมยังไม่มีอะไรให้พูดเป็นพิเศษอีกต่างหาก ยิ่งไปกว่านั้นเพราะมีออสการ์ร่วมโต๊ะอยู่ด้วยจึงไม่รู้สึกว่าต้องพยายามคุยโอ้อวดอะไรให้มากมายเพราะการแสร้งทำตัวเศร้าสร้อยน่าสงสารดูจะได้ผลกับเขามากกว่า เป็นไปตามที่อาเรียคิดออสการ์คอยชำเลืองมองเธอตลอดเวลาที่ทานอาหาร แต่เนื่องจากมีมิเอลและคนในคฤหาสน์ของท่านเขาอยู่ด้วยจึงไม่สามารถชวนคุยได้ แต่กระนั้นก็ไม่สามารถหยุดความสนใจของเขาลงได้ อาเรียเล่นสนุกกับสายตาคู่นั้นของเขาเธอหันไปยิ้มให้กับเขาเป็นบางครั้งรอยยิ้มที่สื่อความหมายว่าแม้จะถูกเมินเฉยจากครอบครัวแบบนี้แต่เธอไม่เป็นอะไร ครั้งแรกที่เขาและเธอได้พบกันก็เป็นตอนที่นั่งทานอาหารแบบนี้แต่ท่าทางของเขาต่างไปจากตอนที่อาเรียถูกเมินจากเคนและมิเอลนิดหน่อย ในตอนนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าอาเรียดูเป็นคนน่าสงสารคนหนึ่งแต่บรรยากาศในตอนนี้เธอดูเป็นคนน่าสงสารที่ไม่รู้จะทำยังไงดีกับสถานการณ์ตรงหน้าดีสีหน้าของออสการ์จึงดูเยือกเย็นขึ้นกว่าเดิม พอท่านพี่กับคุณออสการ์ทานอาหารเสร็จก็จะกลับไปที่วิทยาลัยเลยหรือไม่คะ พี่ก็คิดไว้แบบนั้นนะเพราะพี่ปลีกเวลาออกมาน่ะ เมื่อเธอลอบมองไปที่เคนซึ่งกำลังตอบคำถามนั้นก็ทำให้สบสายตากับเขาพอดีตลอดเวลาที่ทานอาหารอยู่นั้นเขาคอยเหลือบมองอาเรียไม่ต่างไปจากออสการ์แม้เธอจะไม่ได้แสดงท่าทีอะไรต่อสายตาของเขาเลยก็ตามแต่เขากลับดูพอใจกับมันเสียอย่างนั้น ขอบคุณมากนะคะทั้งที่ยุ่งอยู่แท้ๆแต่ก็ยังสละเวลามาอีกอย่างของขวัญที่ให้มาก็ถูกใจน้องมากเลยค่ะ มิเอลพูดพลางชี้ไปที่ต้นคอของเธอ ลำคอขาวเพรียวระหงของเธอมีสร้อยคอสะท้อนแสงดูวาวใสสวมอยู่ ไม่ใช่ของขวัญทั่วๆไปแต่เป็นสร้อยคองั้นหรือดูเป็นของขวัญที่คนรักมักจะมอบให้กันเสียจริงพอเห็นว่าเป็นของขวัญที่ดูใส่ใจอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก เล่นไต่ราวระหว่างพี่สาวกับน้องสาวคงจะลำบากไม่ใช่น้อยสินะ แต่นั่นไม่ได้ทำให้อาเรียอารมณ์เสียแต่อย่างใด เธอกลับรู้สึกสนุกขึ้นมานิดหน่อยในใจของเขาจะร้อนรุ่มและทรมานขนาดไหนกันนะที่ต้องคอยเอาใจใส่ทั้งสองฝ่ายแบบนี้ มิเอลจ้องมองออสการ์ที่เอาแต่ส่งสายตาให้นางมารร้ายอยู่บ่อยๆในใจของเธอคงร้อนรนและทรมานไปด้วยความไม่พอใจเป็นแน่ส่วนคนที่สนุกไปกับภาพตรงหน้าก็มีเพียงอาเรียคนเดียวเท่านั้น คุณออสการ์คะ อ่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกแค่เลดี้ถูกใจมันฉันก็รู้สึกดีใจมากแล้ว ออสการ์เหม่อมองไปยังทางที่ไม่ควรมองมิเอลต้องเรียกชื่อเขาถึง2 ครั้งกว่าเขาจะตอบกลับมาเธอหน้าเจื่อนขึ้นมาทันที และคนที่ปลอบเธอไม่ใช่ออสการ์แต่เป็นเรนอาเรียกลั้นขำไว้ เมื่อเห็นว่าวันเกิดของมิเอลค่อยๆกร่อยขึ้นมา จะว่าไปแล้วระหว่างที่ท่านพ่อไม่อยู่ลูกทำอะไรบางอย่างไว้ให้ด้วยค่ะ มิเอลตั้งใจเปลี่ยนบรรยากาศเธอเปลี่ยนหัวข้อบทสนทนาพร้อมกับพยายามทำหน้าตาสดใสจากนั้นสายตาทุกคู่ก็หันไปจับจ้องที่เธอทันทีรวมถึงสายตาของอาเรียด้วย มิเอลปักผ้าอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่คนเดียวในระหว่างที่ท่านเขาไม่อยู่ไม่หรอกหน้าเธอคงไม่ได้จะอวดฝีมือปักผ้าห่วยๆนั่นหรอกใช่ไหมแต่ก็อยากรู้จริงๆว่าจะเอาอะไรมาให้ดู อาจจะช้าไปหน่อยแต่ลูกปักผ้าเช็ดหน้าไว้ค่ะ อาเรียเพียงแค่คิดเท่านั้นแต่สิ่งที่มิเอลหยิบออกมาถืออยู่คือผ้าเช็ดหน้าจริงๆเอมม่าที่ยืนรออยู่ข้างหลังมิเอลเตรียมผ้าเช็ดหน้าให้กับท่านเขา เนื่องจากอาเรียนั่งห่างออกไปจึงมองไม่เห็นแต่เมื่อพิจารณากับอายุของมิเอลแล้วถือว่าเป็นผลงานการปักผ้าที่ยอดเยี่ยมมากทั้งห้องอาหารเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอันพึงพอใจของท่านเขา ช่างเป็นงานปักผ้าที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ ถูกใจไหมคะท่านพ่อยังมีรายละเอียดบางส่วนที่ดูขาดขาดไปลูกเลยกังวลอยู่บ้าง ขาดอะไรกันนี่เป็นดอกลิลลี่ที่สวยยิ่งกว่าดอกไหนๆในโลกเลยล่ะ เพราะเป็นฝีมือปักผ้าของลูกสาวในไส้สินะท่านเขาชื่นชมอย่างยิ่งใหญ่ราวกับว่าทิ้งผ้าเช็ดหน้าที่อาเรียเคยมอบให้เมื่อครั้งก่อนทิ้งไปแล้ว เคาติสแกล้งทำเป็นประหลาดใจและพูดเข้าข้างเพื่อเอาใจแน่นอนว่าเรนและเคนก็ชื่นชมผ้าเช็ดหน้าของมิเอลอย่างไม่หวงคำชมอาเรียจ้องมองผ้าเช็ดหน้าที่ถูกส่งต่อจากทุกคนมาถึงมือเธอ ทำไมถึงปักผ้าได้ดีแบบนี้กันนะผ้าเช็ดหน้าที่มีลวดลายปักสวยงามต่างไปจากอดีตฉันจำได้ชัดว่ากว่าที่หล่อนจะปักผ้าได้ดีในระดับหนึ่งมันต้องใช้เวลาอีกสัก 2-3 ปีแท้ๆ อย่าบอกนะว่าหล่อนโกหกว่าตัวเองเป็นคนปักผ้าผืนนี้ทั้งที่เป็นฝีมือคนอื่นแต่ถึงจะคิดแบบนั้นก็ยังมีบางส่วนที่ปักได้ไม่สมบูรณ์อยู่บ้างทำให้อาเรียรู้ในทันทีว่ามิเอลเป็นคนปักผ้าเช็ดหน้าผืนนี้จริงๆสวยมากเลยมิเอล มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันทำไมจู่ๆฝีมือปักผ้าของหล่อนถึงพัฒนาขึ้นมาได้ล่ะถึงจะทำได้ไม่ดีมากเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกับในอดีตแล้วฝีมือปักผ้าของหล่อนพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าระยะเวลาที่หล่อนเรียนปักผ้าจะถูกร่นเข้ามาเร็วขึ้นกว่าในอดีตแต่พื้นฐานความสามารถก็ไม่น่าจะเปลี่ยนได้นี่นาไม่ว่ายังไงก็นึกถึงเหตุผลไม่ออกเลยจริงๆจริงเหรอค่ะน้องดีใจมากๆเลยค่ะการได้รับการยอมรับจากพี่มันรู้สึกดีแบบนี้นี่เอง มิเอลยกมือขึ้นป้องแก้มทั้งสองข้างพร้อมกับพูดออกมาราวกับกำลังจะบอกว่าอาเรียไม่เคยชื่นชมเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียวและนั่นทำให้อาเรียกลายเป็นนางมาร้ายอีกครั้งอย่างไม่รู้ตัว นางจิ้งจอกร้อยเล่ห์ อาเรียกัดฟันพยายามข่มความรู้สึกไม่แสดงสีหน้าเกรี้ยวกราด มิเอลรู้อยู่แล้วว่าถึงแม้เธอจะปักผ้าได้ไม่ดียังไงเธอก็ยังได้รับคำชมจากทุกคนอยู่ดี เพราะมิเอลเป็นลูกสาวแท้ๆของท่านเขาต่างจากอาเรียที่แม้จะปักผ้าได้สวยสมบูรณ์แบบแค่ไหนก็ยังถูกประเมินค่าต่ำไปอยู่ดี เพราะอย่างนั้นไม่ว่าผ้าที่แกปักจะมีจุดที่บกพร่องมากกว่าผ้าที่ฉันทำมากเท่าไหร่แกก็ยังอวดมันได้อย่างไม่รู้สึกอายอะไรสินะ ไม่เหมือนกับลูกสาวของโสเพณีอย่างฉันเพราะแกเป็นเลดี้ผู้สูงศักดิ์ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้รับแต่ความรัก พอได้รับคำชมแบบนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะลูกทำไว้อีกหลายผืนเลยค่ะมันอาจจะมีจุดที่ปักไม่สวยอยู่บ้างแต่อยากมอบให้เพื่อเป็นของที่ระลึกในวันนี้ค่ะ สุดท้ายแกก็ยังคงเอาผ้าเช็ดหน้าที่ปักไม่ได้เรื่องแบบนั้นมาให้เหมือนที่เคยทำในอดีตสินะคงอยากให้ผ้าเช็ดหน้ากับออสการ์จนร้อนรุ่มใจสิท่าแน่นอนว่าถ้าเป็นท่านเขาไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ยินดีที่จะรับไว้อยู่แล้วถือเป็นข้อยกเว้นไป จะมีใครกล้าปฏิเสธผ้าเช็ดที่หล่อนเป่าประกาศว่าจะให้เป็นของขวัญที่ระลึกกันเล่ายิ่งเป็นผ้าเช็ดหน้าที่ได้รับจากหญิงสาวที่มีข่าวลือเรื่องมั่นหมายกันอยู่ด้วยแล้วก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากพกติดตัวหรือเก็บรักษาเอาไว้เท่านั้นแหละ หรือว่ามิเอลจะรู้อยู่ก่อนแล้วว่าออสการ์จะมาที่คฤหาสน์หรือเธอเป็นคนทำให้เขามาที่นี่กันแน่นะ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนที่แน่ใจได้ก็คือแกเฝ้ารอจังหวะที่จะมอบผ้าเช็ดหน้าให้ออสการ์มาตลอดทั้งวัน เอมม่านำผ้าเช็ดหน้าออกมาให้กับท่านเขาและภริยาเคนออสการ์และเรนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่มิเอลจะพูดจบเสียอีกราวกับกำลังรอช่วงเวลานี้อยู่อย่างไรอย่างนั้น หากเรียงตามลำดับแล้วอาเรียถือว่าเป็นคนสุดท้ายเอมม่าไม่ได้ให้ผ้าเช็ดหน้ากับเธอเหมือนที่ทำกับคนอื่นๆหล่อนทำหน้าพะว้าพะวังและก้มหัวลองอ อ๋อขออภัยค่ะเลดี้ผ้าเช็ดหน้าไม่พออีกหนึ่งผืนค่ะ ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ต่อให้มีผ้าเช็ดหน้าเหลืออยู่ยังไงหล่อนก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่มีอยู่แล้วผ้าปักอันประณีตเป็นอย่างไรก็คงจะรู้สินะคงไม่คิดจะเอาผ้าปักที่ฝีมือด้อยกว่าฉันมาให้ฉันหอรออก มิเอ็นเบิกตาโพลงไม่รู้จะทำอย่างไร อย่าบอกนะว่าไม่มีของพี่อาเรีย ใช่ค่ะ ทำอย่างไรดีล่ะ ทำตัวเป็นเด็กไปได้หรือเพราะหล่อนยังอายุน้อยเลยคิดว่าเรื่องเล็กน้อยแบบนี้จะทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางเสียหรอกนางมารร้ายที่ชั่วช้าอย่างฉันนะหรือจะรู้สึกเจ็บปวดกับการไม่ได้ผ้าเช็ดหน้าแค่ผืนเดียวแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นกับฉันด้วย ไม่เป็นไรหรอกจะมิเอลเราก็เจอกันทุกวันอยู่แล้ว ค่อยให้พี่คราวหน้าก็ได้ เมื่อเห็นอาเรียตอบกลับมาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนแบบนั้นมิเอลก็นิ่งไม่ตอบอะไรกลับไปสักพักก่อนจะรีบปั้นยิ้มฝืนๆในเวลาอันรวดเร็ว ขอโทษจริงๆนะคะทำยังไงดีน้องอยากจะให้ผ้าเช็ดหน้ากับพี่อาเรียด้วยแท้ๆไม่เอาหน้าพี่ไม่เป็นไรอะไรเลยจะกลับกันในระยะเวลาสั้นๆน้องยังสามารถปักผ้าได้สวยขนาดนี้ในคราวหน้าคงจะปักผ้าได้อย่างสวยงามไร้ที่ติเน่ติเน่พี่รอดูอยู่นะ อย่างนั้นหรือคะ มิเอลตอบกลับมาอย่างไม่เต็มใจเท่าไหร่คงผิดหวังที่ท่าทีของอาเรียไม่เป็นอย่างที่เธอคาดไว้ แต่กระนั้นก็ยังกระพริบตากลมโตเพื่อควบคุมสีหน้าเอาไว้แล้วปั้นหน้าตื้นตันใจออกมา น้องจะพยายามให้สมกับที่พี่คาดหวังไว้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกถึงน้องไม่พยายามก็ทำได้ดีมาโดยตลอดนี่นา ไม่ว่าแกจะมีความสามารถหรือไม่มันก็เป็นนั้นมาโดยตลอดยังไงพวกหน้าโง่ที่อยู่รอบตัวแกก็พร้อมจะยกย่องให้แกชูคอได้อยู่แล้วแทบไม่มีอะไรให้กังวลด้วยซ้ำพี่สาวน้องสาวแห่งตระกูลโรสเซนที่ภายในใจอัดแน่นไปด้วยความชั่วร้ายคงรอยยิ้มแจ่มใสไว้ตลอดช่วงเวลาอาหารมื้อ